Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินผลงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอให้มีวิทยาฐานะชำนาญการ ดิฉันนางสาวหทัยตันติวิทย์ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านชะอวด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตสาม มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะนำเสนอผลงานประกอบการประเมินแก่คณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลชะอวด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท พุทธศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงเรียนวัดหน้าเขา อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต สอง ตำแหน่งปัจจุบัน ตำแหน่งครู อันดับคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านชะอวด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต สาม รวมอายุราชการ เจ็ด ปี งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำวิชา คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษาและพละศึกษา การงานอาชีพ และวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหก สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหก ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหก รวมชั่วโมงสอน ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหก ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหก รวมชั่วโมงสอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายได้แก่ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา สอง งานระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี สาม งานห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และศูนย์การเรียนรู้แท็บเล็ต สี่ งานพัฒนารูปแบบการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา ห้า งานพัฒนารูปแบบและวิธีการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา หก งานข้อมูลออนไลน์อื่นๆ เจ็ด คณะทำงานโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ Data on Web แปด คณะกรรมการสวัสดิการร้านค้า เก้า งานการจัดวางระบบ สิบ ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี การปฏิบัติงานและผลงานเพื่อรับการประเมินขอมีวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติงานด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ทั้งทางกาย วาจา ใจ ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด โดยการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ประพฤติอย่างเหมาะสมกับสถานภาพความเป็นครู และดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปฏิบัติตนเป็นผู้มีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจและศรัทธาในวิชาชีพครู พัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมที่จัดโดยโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรภายนอก เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนาในวิชาชีพ ทุ่มเทวิชาความรู้ให้แก่ผู้เรียนจนประสบความสำเร็จ ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าหรือสร้างองค์ความรู้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสาและจิตสาธารณะต่อองค์กรและชุมชน ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำสื่อการสอนให้สอดคล้องกับผู้เรียน มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ และจัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ เข้ารับการประชุมทางวิชาการ อบรม สัมมนา และนำมาต่อยอดในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ผ่านการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในโครงการต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลพัฒนาคุณภาพดังนี้ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนเพิ่มขึ้นจากก่อนเรียนร้อยละ สามสิบห้าจุดแปดสามสาม สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดสาม เกียรติบัตรและรางวัลที่ภาคภูมิใจ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ ส่งผลให้ข้าพเจ้า นางสาวหทัยตันติวิทย์ ได้รับรางวัลและมีผลงานที่ภาคภูมิใจคือ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น คอมิกสคริปต์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอขอบพระคุณผู้บริหาร ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านชะอวดทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุนในการปฏิบัติงานด้วยดีมาโดยตลอด และขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่าในการอ่านและการประเมินผลงานของผู้รับการประเมินค่ะ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ